สวัสดีครับแฟนเพจทุกท่านครับผม วันนี้ผมก็จะมาลุ้นเนื้อลุ้นโชคครับหลวงพ่อทองสุขวัดหนองค้อ วันนี้ก็มีเสมาหลวงพ่อทองสุขวัดหนองค้อเสมาสิงคู่นะครับผมวันนี้ผมได้มาสามลุ้น จำปีท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อทองสุขผมได้มาสองลุ้น และ ลอยองค์ท้าวเวสสุวรรณผมได้มา หนึ่งลุ้นนะครับอันนี้มันเพิ่งปลุกเสกเมื่อวันเมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมา สองพันห้าร้อยหก สิบห้า ที่ผ่านมานี่เอง แล้ววันนี้ก็เป็นวันดีนะครับ เป็นวันครบรอบวัน แปดสิบหกพรรษาของหลวงพ่อทองสุขวัดหนองค้อ อันนี้ผมก็ขอบารมีหลวงพ่อทองสุขวัดหนองค้อให้ผมทำงานหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองทำกิจการราบรื่นไปด้วยดีจะได้มีอุปสรรคใดๆในวันนี้เหรียญที่ผมเปิดบูชามาก็ขอให้ได้เลขสวยๆเนื้อสวยๆด้วยเถิด สำหรับคาถาสำหรับไว้บูชาหลวงพ่อทองสุขวัดหนองค้อนะครับเราก็ตั้งนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง พุทธังประสิทธิเมธัมมังประสิทธิเมสังฆังประสิทธิเมอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะมะอะอุทุกขังอนิจจังอนัตตาพุทโธพุทโธ อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะมะอะอุทุกขังอนิจจังอนัตตาพุทโธพุทโธอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ มะอะอุทุกขังอนิจจังอนัตตาพุทโธพุทโธ อันนี้ก็เป็นคาถาที่ใช้ในการปลุก บูชาหลวงพ่อทองสุขนะครับเดี๋ยวอันนี้ผมจะมาลุ้น เอาเป็นเริ่มที่เสมาก่อนเลยนะครับ เสมาสิ่งคู่นะครับนี่เดี๋ยวจะมาลุ้นพร้อมๆกันนะครับนี่ครับ เป็นพระที่ว่ายังไม่ได้พระใหม่เลยครับลุ้นเลขลุ้นเนื้อสวยๆนะครับนี่ครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาลุ้นเสมาหลวงพ่อทองสุขกันก่อนเลยนะครับผมว่าจะได้เลขอะไร ขอให้ได้เลขสวยๆเนื้อสวยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมๆกันเลยนะครับผม แกะยากนิดหนึ่งครับ แกะยากนิดหนึ่งครับผม แกะให้ดูเลยนะครับ แกะให้ดูพร้อมๆกันเลยนะครับขอให้ได้เลขสวยๆเนื้อสวยๆนะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวจะมาลุ้นกันพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าได้เลขอะไรครับ โอ้โหเอาละครับเลข เป็นเนื้อน่าจะเป็นทองทิพย์หรือทองคำเดี๋ยวลุ้นกันนะครับ มีโรงยาแดงๆแล้วครับผม เนื้อทองทิพย์โรงยาแดงจีวรส้มจีวรเหลืองนะครับ นี่ครับ สำหรับเลขโค้ดนะสวยงามนะครับสำหรับเลขโค้ด สำหรับโค้ดนี้ผมลองส่องดูแล้วครับเป็น หนึ่งห้าเจ็ดห้านะครับโอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้น ลุ้นลุ้นต่อไปกันเลยนะครับผม อันนี้ ต่อไปเรามาลุ้น เนื้อ นี่บ้างครับผม รอยองค์นะครับ เดี๋ยวแกะลุ้นมาพร้อมกันเลยนะครับ เดี๋ยวแกะลุ้นไปพร้อม แกะ นี่เป็นรอยองค์นะครับเดี๋ยวเราค่อยๆลุ้นกันนะครับ เอาแล้วครับเดี๋ยวค่อยๆลุ้นกันนะครับ เนื้อสัตตะ เทเนื้อสำริดสีม่วงนะครับ อันนี้ เนื้อสำริดสีม่วงนะครับนะครับ สวยนะครับผม เดี๋ยวผมจะส่องดูครับว่าเป็นเลขอะไรนะครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งสองครับผมเนื้อสำริดสีม่วงนะครับผม เดี๋ยวต่อไปเราจะมาลุ้นจำปีกันบ้างครับ สำหรับจำปี นี่เป็นเหรียญจำปีนะครับ เดี๋ยวจะมาลุ้นกันนะครับว่าเป็นเนื้ออะไรครับดูขอดูสีกันครับออกแล้วครับ ทองแดงนะครับ ผิวไฟ สีส้มนะครับ เป็นเนื้อล่างๆนะครับแต่ขอดูเลขก่อนนะครับ ขอดู เลขผมดูไม่ชัดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะแกะลุ้นจำปีอีกลุ้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูจำปีนะครับผมจะแกะทั้งหมดห้าลุ้นนะครับวันนี้ เพราะอีกลุ้นอีกลุ้นหนึ่งมีคนจองไว้ครับผมพอดีให้เพื่อนที่ทำงานที่เคยทำงานด้วยกัน ฝากจองครับ จำปีขอเป็นเนื้อสวยๆเลขสวยๆนะครับวันนี้ เอาละครับเนื้อหู สี่ เค ชุบ โอเคครับผมเนื้อสวยมากนะครับ สี่ เค อันนี้เดี๋ยวผมดูเลขก่อนนะครับ ดูถูกใจเลยครับเนื้อนี้ สี่ เค สี่ เค อันนี้เลขหกแปดเก้านะครับเลขสวยเลยนะครับ สวยเลยนะครับ สี่ เค นี้ เอาละครับคุ้มแล้วครับ เดี๋ยวต่อไปมาดูเสมาอีกหนึ่ง ผมจะเรียงไว้ตรงนี้แล้ว เสมาอีกหนึ่งเหรียญนะครับ มาดูพร้อมๆกันนะครับเสมาอีกหนึ่งเหรียญ เดี๋ยวจะลุ้นพร้อมๆกันนะครับขอให้ได้เนื้อดีๆนะครับ นี่ทองแดงครับ ทองแดงผิวไฟลงยาจีวรขาวนะครับ โอเคครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ